ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นจาก AI ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาพบกับนิยายที่มีชื่อว่า พี่ชายข้างบ้าน เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ บ้านของฉันกับบ้านของเขาอยู่ติดกัน ติดกันจนแทบเปิดประตูหลังบ้านออกมา ก็เห็นอีกฝ่ายยืนอยู่ไม่กี่ก้าวรั้วลวดเก่าๆกั้นไว้แค่พอเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ไม่เคยกั้นเสียง ไม่เคยกั้นสายตา และไม่เคยกั้นหัวใจของฉันได้เลย เขามีชื่อว่าพี่ต้น คนทั้งหมู่บ้านรู้จักพี่ต้นกันดี ผู้ชายธรรมดาที่ไม่พูดมาก แต่ลงมือทำมากกว่า ใครขอให้ช่วยอะไร ถ้าไม่เกินกำลังแล้วก็พี่ต้นไม่เคยที่จะปฏิเสธ ส่วนตัวฉันเองมีชื่อว่าน้ำขิง เป็นเด็กหญิงที่อยู่บ้านข้างๆ ที่โตมากับการเห็นเขามากกว่าพ่อของตัวเองในบางวัน น้ำขิงเอาน้ำมาให้พี่หน่อย เสียงพี่ต้นเรียกจากอีกฝั่งรั้ว น้ำขิงรีบคว้าขวดน้ำเดินออกไปโดยไม่ต้องคิด นี่ค่ะ ขอบใจนะ เขารับไปยกดื่มอึกใหญ่ก่อนจะเช็ดปากด้วยหลังมือก็แค่นั้นเองหัวใจของน้ำขิงก็เต้นแรง ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ สำหรับพี่ต้นนี่คือความเคยชิน แต่สำหรับน้ำขิงมันคือช่วงเวลาที่เธอเฝ้ารอทุกวัน วันนี้กลับบ้านเย็นอีกแล้วเหรอคะ น้ำขิงถาม อืม พี่ไปช่วยอ้อยเขาหน่อยอะ เขาตอบเรียบๆเหมือนเป็นเรื่องปกติ ชื่อของอ้อยทำให้น้ำขิงชะงักไปเล็กน้อย ผู้หญิงในหมู่บ้านที่พี่ต้นพูดถึงบ่อยขึ้นเรื่อยๆ อ้อยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ รถเขาเสียกลางทางไม่มีใครอยู่บ้าน พี่ก็เลยไปช่วยเขา เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ น้ำเสียงแบบเดียวกับที่เขาใช้กับทุกคน แต่น้ำขิงรู้ว่าเขาไม่เคยรีบขนาดนี้เพื่อใครทุกคน พี่ต้นใจดีเนาะ น้ำขิงพูดทั้งที่ในอกมันจุก <laughs> ก็แค่ช่วย ได้ช่วยก็ดีแล้ว พี่ต้นไม่รู้เลยว่า ทุกครั้งที่เขาพูดชื่ออ้อย คนที่ยืนฟังอยู่ตรงนี้ ต้องกลืนความรู้สึกลงคอแรงแค่ไหน น้ำขิงยืนมองแผ่นหลังของเขา มองจนเขาเดินลับสายตาไป มือที่กำขวดน้ำแน่น โดยไม่รู้ตัว แค่พี่ชายข้างบ้าน น้ำขิงพึมพำกับตัวเอง เราคิดอะไรไปไกลกว่านั้นไม่ได้หรอกน้ำขิง แต่หัวใจไม่เคยฟังเหตุผล มันรู้สึกไปนานแล้ว ตั้งแต่วันที่น้ำขิงแยกออกว่ารอยยิ้มแบบไหนที่น้ำขิงอยากเห็นแค่คนเดียว บางคนอยู่ใกล้จนคิดว่าไม่สำคัญ แต่สำหรับใครอีกคน เขาคือทั้งโลกที่ไม่มีสิทธิ์ครอบครอง เช้าวันต่อมา น้ำขิงตื่นเพราะเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ของใครอื่นเป็นของพี่ต้นนั่นเอง เธอแง้มผ้าม่านออกมาดูเห็นเขาจอดรถอยู่หน้าบ้านของอ้อย อ้อยเดินออกมาในชุดธรรมดา แต่ผมหวีเรียบหน้าแต่งบางๆ พี่ต้น พี่ต้นมารับอ้อยแต่เช้าเลยเหรอคะ เสียงอ้อยดังใส และหวาน อ้อยก็บอกพี่เองไม่ใช่หรอ ว่าจะไปตลาดพี่ว่างพอดีไง พี่ต้นตอบยิ้มให้เธอโดยไม่รู้ตัว น้ำขิงที่ยืนดูอยู่หลังผ้าม่าน หัวใจของเธอเต้นช้าลง บางรอยยิ้มของพี่ต้นไม่เคยรู้ว่าให้กับใคร แต่สำหรับน้ำขิงรู้ดีว่าไม่ใช่สำหรับเธอ อ้อยก้าวขึ้นรถมือเกาะเอวของพี่ต้น พี่ต้นนี่ใจดีตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่มีพี่อ้อยคงแย่แน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง เขาพูดเหมือนไม่คิดอะไร รถค่อยๆเคลื่อนออกจากหน้าบ้าน น้ำขิงลดผ้าม่านลง หันหลังพิงผนังห้องอย่างหมดแรง ช่วงบ่ายวันเดียวกันนั่นเอง ต้นกลับมาเหงื่อท่วมตัว เสื้อเปื้อนฝุ่น น้ำขิงยกน้ำออกไปให้เหมือนทุกครั้ง พี่ต้น พี่ต้นเหนื่อยไหมคะ นิดหน่อย เขายิ้มแล้วรับน้ำไปดื่ม วันนี้ช่วยอ้อยทั้งวันเลยเหรอคะ น้ำขิงถามเสียงนิ่งแต่ใจสั่น อ้อยเขามีธุระหลายอย่างน่ะ พี่ก็ว่าง เลยไปเป็นเพื่อนอ้อยเขา คำว่าว่างบางครั้ง หมายถึงการเอาเวลาของตัวเองไปให้ใครอีกคน โดยไม่เหลือไว้ให้กับตัวเองเลย น้ำขิงไม่เบื่อหรอ ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆเนี่ย พี่ต้นถามเหมือนเป็นห่วง น้ำขิงยิ้มบางๆ ไม่ค่ะชินแล้ว เธอชินกับการรอกับการมอง และกับการไม่มีตัวตนในหัวใจของเขา ตกเย็นวันเดียวนั่นเอง เสียงโทรศัพท์ของพี่ต้นก็ดังขึ้น น้ำขิงได้ยินชื่อปลายสายชัดเจน จ้าอ้อย ได้จ้า เดี๋ยวพี่ไปนะ เขาวางสายหันมาหา น้ำขิง พี่ขอออกไปแป๊บนึงนะ ได้ค่ะ น้ำขิงตอบสั้นๆ เขาไปทุกครั้งที่เธอเรียก แต่ไม่เคยรู้ว่ามีใครอีกคนเจ็บทุกครั้งที่เขาไป พี่ต้นเดินจากไปทิ้งน้ำขิงยืนอยู่ตรงเดิม มือเธอกำชายเสื้อแน่น ลมหายใจสั่น ถ้าเขาเลือกไปแล้ว น้ำขิงพึมพำกับตัวเอง เราคงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ความรักที่ไม่ได้พูด ไม่ได้แพ้ เพราะไม่ดีพอ แต่แพ้เพราะไม่มีโอกาสให้ถูกรู้จัก เย็นวันนั้นฟ้าครึ้มลมพัดแรงกว่าปกติเหมือนฝนกำลังจะตก น้ำขิงกำลังเก็บผ้าอยู่หลังบ้าน เธอก็ได้ยินเสียงพี่ต้นคุยโทรศัพท์ น้ำเสียงที่ดูจริงจังกว่าทุกครั้ง อ้อย พี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เจอกันที่ศาลาหน้าหมู่บ้านนะ หัวใจของน้ำขิงกระตุก มือที่จับไม้แขวนเสื้อกลับหยุดนิ่ง บางประโยคแค่ได้ยินครึ่งเดียวก็รู้แล้วว่าอีกครึ่งหนึ่งจะทำให้ใจเจ็บ ณ ศาลาหน้าหมู่บ้านมีเพียงเสียงลมกับเสียงใบไม้เสียดสีกัน น้ำขิงไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบฟัง เธอแค่มาเดินเล่นให้ใจสงบ แต่เสียงของพี่ต้นกลับดังชัดเกินจะเดินหนีได้ อ้อย พี่คิดมานานแล้ว ต้นพูดด้วยเสียงต่ำและหนักแน่น ช่วงนี้ที่พี่ช่วยอ้อยบ่อยๆอ่ะ พี่ไม่ได้ทำเพราะสงสารอ้อยนะ อ้อยถึงกับเงียบก่อนจะถามกลับด้วยน้ำเสียงที่นุ่ม แล้วพี่ทำเพราะอะไรล่ะคะ ต้นสูดลมหายใจลึกๆ พี่ชอบอ้อย อยากดูแล อยากอยู่ข้างๆแบบคนพิเศษ น้ำขิงที่แอบฟังอยู่ เม้มริมฝีปากไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียง หัวใจตัวเอง อ้อยหัวเราะเบาๆ <laughs> พี่ต้นนี่จริงจังจังเลยนะคะ เธอพูดเหมือนกลบเกลื่อน อ้อยเองอ่ะไม่ได้ไม่ดีใจนะ แต่อ้อยยังไม่พร้อมจะมีใคร ถ้าเป็นแบบนี้ไปก่อน พี่ต้นจะโอเคไหมคะ ไม่ตกลง แต่ไม่ปิดทาง เป็นคำตอบที่ทำให้คนฟัง ยอมยืนรอโดยไม่มีชื่อเรียก ต้นเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้า ถ้าอ้อยสบายใจ พี่ก็โอเค น้ำขิงหลับตาลงช้าๆ เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอก ฝนเริ่มจะตกลงเม็ดอย่างต่อเนื่อง อ้อยลุกขึ้นขยับเข้ามาใกล้ต้น งั้นวันนี้พี่ต้นช่วยไปส่งอ้อยหน่อยนะคะ ฝนตกอ้อยไม่อยากกลับคนเดียว ได้สิ เขาตอบทันทีโดยไม่ลังเล คำสารภาพไม่ได้เปลี่ยนสถานะ แต่กลับเพิ่มภาระให้หัวใจคนพูด น้ำขิงที่ยืนอยู่ตรงมุมมืด มองภาพนั้นด้วยสายตาพร่ามัว เขาเลือกแล้วสินะ เธอพึมพำกับตัวเอง ถึงจะไม่ใช่แฟน แต่ก็ไม่ใช่เราอยู่ดี เธอเดินกลับบ้านช้าๆ ฝนที่ตกลงมาทำตัวเธอเปียก แต่ความเย็นสู้ข้างในไม่ได้เลย ความรักบางครั้งไม่ได้จบเพราะถูกปฏิเสธ แต่จบเพราะอีกฝ่ายเลือกจะไม่ให้คำตอบ หลังจากวันฝนตก ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับไปเหมือนเดิม แต่ความจริงคือไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ต้นยังช่วยอ้อยเหมือนเดิม ยังไปรับไปส่ง ยังรับโทรศัพท์ทุกครั้งที่เธอโทรมา ต่างแค่อย่างเดียว แววตาของเขาเริ่มล้า และรอยยิ้มฝืนขึ้นทุกวัน น้ำขิงเห็นทั้งหมด แต่เลือกเงียบ บางครั้งการอยู่ต่อไม่ได้แปลว่าเข้มแข็ง แค่ยังไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองเจ็บ บ่ายวันหนึ่งต้นกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ เสื้อเปื้อนฝุ่น มือถลอกเล็กน้อย น้ำขิงเดินออกไปหา ถือกล่องยาในมือ พี่ต้นมือเป็นอะไรคะ เขาก้มมองมือตัวเองก่อนจะยิ้มจางๆ อ้อยให้ช่วยยกของนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก น้ำขิงนั่งลงข้างๆ หยิบสำลีซับแผลอย่างเบามือ พี่ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างก็ได้นะคะ เธอพูดเสียงเบา ต้นถึงกับชะงักเงียบไปครู่หนึ่ง พี่เต็มใจ เขาตอบสั้นๆ คำว่าเต็มใจบางครั้งคือข้ออ้าง ไม่ใช่หลอกตัวเอง ว่ายังไม่ถูกใช้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของอ้อยปรากฏบนหน้าจอ ต้นรับสายทันที ครับอ้อย ได้ครับ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ เขาวางสายลุกขึ้น น้ำขิงเงยหน้ามอง พยายามกั้นใจให้มั่นคง อ้อยมีอะไรหรอคะ เขาบอกว่าไม่สบาย อยากให้พี่ไปดูหน่อย คำว่าไม่สบายสำหรับบางคนคือเหตุผล สำหรับอีกคนคือคำสั่ง ก่อนจะเดินออกไป ต้นหยุดหันกลับมาหาน้ำขิง น้ำขิง คะ เขาเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่สุดท้ายก็แค่ส่ายหน้า เปล่า พี่ไปก่อนนะ น้ำขิงพยักหน้า ยิ้มให้ทั้งที่หัวใจสั่น ค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ คืนนั้น พี่ต้นกลับมาดึก หน้าตาเหนื่อยล้าเกินจะปิดบัง น้ำขิงนั่งรออยู่หน้าบ้าน ยื่นน้ำให้เหมือนทุกครั้ง อ้อยเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เป็นอะไรมาก แค่ไม่อยากอยู่คนเดียว คำตอบนั้นทำให้น้ำขิงหลับตาลงช้าๆ บางคนไม่ต้องเจ็บ แค่ไม่อยากเหงา แต่กลับทำให้ใครอีกคนต้องเจ็บแทน คืนนั้น น้ำขิงนอนมองเพดาน ใจเริ่มถามตัวเองจริงจังเป็นครั้งแรก ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้ต่อไป เราจะเหลืออะไรให้ตัวเองบ้าง เธอหันหน้าไปทางกำแพงที่กั้นระหว่างบ้านสองหลัง คนหนึ่งยอมเหนื่อยเพื่อรักษาความหวัง คนหนึ่งยอมถอยเพื่อรักษาหัวใจ และคนหนึ่งไม่เคยรู้เลยว่ากำลังทำร้ายใครอยู่ เช้าวันต่อมาอากาศร้อนอบอ้าว เหมือนจะบอกล่วงหน้าว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่ใจจะสงบได้ง่าย ต้นออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ยังไม่ทันกินข้าว โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง พี่ต้น วันนี้อ้อยมีธุระอีกนะคะ ช่วยเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม น้ำเสียงของอ้อย เรียบไม่ได้ขอแต่เหมือนบอกให้รู้ว่าเขาต้องไป ต้นนิ่งไปครู่หนึ่ง มองจานข้าวที่ยังไม่ได้แตะ อืม ได้ เขาตอบในที่สุด คนที่ถูกใช้จนชินจะเริ่มตอบรับ โดยไม่ถามตัวเองว่า อยากไหม น้ำขิงยืนอยู่ตรงประตู ได้ยินทุกคำ พี่ต้น เธอเรียกเสียงเบา วันนี้พี่ไม่ว่างช่วยพ่อหนูใช่ไหมคะ ต้นชะงักสีหน้าลำบากใจ พี่ขอโทษนะ ไว้วันอื่นได้ไหม น้ำขิงพยักหน้า ยิ้มให้ทั้งที่ใจสั่น ได้ค่ะไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรจากปากคนที่เสียสละ มักหมายถึงเจ็บแต่ยอม บ่ายวันนั้นน้ำขิงออกไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน เสียงอ้อยก็ดังมาจากด้านหลัง ชัดเจนเกินกว่าจะไม่หันไปมอง ก็พี่ต้นน่ะ แค่เรียกก็มาแล้ว ดีจะตายไม่ต้องเหนื่อยอะไรเองเลย น้ำขิงหยุดเดิน มือเย็นเฉียบ เพื่อนของอ้อยหัวเราะ <laughs> แล้วถ้าเขาคิดจริงจังล่ะ อ้อยหัวเราะเบากว่าเดิม <laughs> ก็แค่พี่ข้างบ้าน จะคิดอะไรได้มากกว่านี้ ความจริงบางอย่างไม่ได้ตั้งใจให้ใครได้ยิน แต่พอได้ยินแล้วมันเจ็บ เจ็บจนลืมไม่ลง น้ำขิงเดินกลับบ้าน หัวใจหนักอึ้ง พี่ต้นกลับมาช่วงเย็น สีหน้าเหนื่อยล้าเหมือนทุกวัน พี่ต้นเหนื่อยไหมคะ เธอถามเป็นครั้งสุดท้าย นิดหน่อย เขายิ้มฝืน น้ำขิงมองเขานิ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงมั่นคง ถ้าพี่เหนื่อยขนาดนี้ บางที พี่อาจไม่จำเป็นต้องไปทุกครั้งก็ได้นะคะ ต้นเงียบ คิ้วขมวดเล็กน้อย น้ำขิงหมายความว่าไง เธอสูดลมหายใจลึกๆ แต่ยังไม่กล้าพูดความจริงทั้งหมด หนูแค่ไม่อยากเห็นพี่เจ็บ ทั้งที่บางคนไม่ได้เห็นค่าความดีนั้นเลย คนที่รักจริงจะเจ็บแทน ก่อนจะเจ็บเพื่อตัวเอง และคืนนั้น น้ำขิงตัดสินใจเก็บของบางอย่างใส่กล่อง รูปถ่ายเก่าๆของเล็กๆที่ต้นเคยให้ เธอมองมันอยู่นาน ก่อนจะปิดฝากล่อง เมื่อความจริงปรากฏ บางคนเลือกยืนต่อ บางคนเลือกเดินออก เพื่อรักษาหัวใจที่เหลืออยู่ หมู่บ้านวันนั้นดูเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของต้น ไม่มีเสียงเรียกชื่อใครข้ามรั้ว น้ำขิงรู้สึกได้ทันทีว่าบางอย่างเปลี่ยนไป ต้นนั่งอยู่หน้าบ้านของอ้อยเพียงลำพัง เมื่อวานตอนเย็นเขาบังเอิญได้ยินทุกอย่าง คำพูดที่อ้อยพูดกับเพื่อน คำหัวเราะที่ไม่ได้มีเขาอยู่ในนั้นเลย ก็แค่พี่ข้างบ้านจะคิดอะไรได้มากกว่านั้นล่ะ ประโยคนั้นวนซ้ำอยู่ในหัวเขาไม่หยุด ความจริงไม่ต้องพูดแรง แค่พูดตรงก็เจ็บพอแล้ว อ้อยออกมาจากบ้าน เห็นต้นก็ยิ้มเหมือนเคย พี่ต้นมาพอดีเลย อ้อยจะให้ช่วย พอแล้ว ต้นพูดขึ้นเสียงเรียบ อ้อยถึงกับชะงัก พี่ต้น พี่ไม่ว่างอีกแล้ว และพี่ก็ไม่ใช่คนที่อ้อยเรียกใช้ได้ตลอด อ้อยหัวเราะแห้งๆ <laughs> พี่คิดมากไปหรือเปล่า อ้อยก็แค่ พี่คิดมานานแล้ว เขาพูดซ้ำคำเดิม แต่ครั้งนี้น้ำเสียงต่างออกไป คนที่ถูกใช้ไม่ได้โง่ แค่เชื่อนานเกินไป ต้นเดินกลับบ้านเดินผ่านรั้ว เห็นน้ำขิงกวาดลานหน้าบ้านอยู่ เธอเงยหน้าขึ้น สบตากันพอดี น้ำขิง เขาเรียก คะ ต้นเงียบไปนานก่อนจะพูดออกมา พี่ขอโทษนะ พี่ไม่เคยมองเห็นเราเลย น้ำขิงถึงกับนิ่ง หัวใจเต้นแรง พี่รู้แล้วว่าคนที่อยู่ข้างพี่มาตลอด ไม่ใช่อ้อย เธอกำไม้กวาดแน่น เสียงสั่นเล็กน้อย รู้แล้ว แล้วยังไงล่ะคะ ต้นยิ้มเศร้าๆ พี่ไม่ขออะไร แค่อยากให้รู้ว่า พี่เห็นเราแล้วจริงๆ การเห็นค่าบางครั้ง มาหลังจากทำร้ายไปแล้ว น้ำขิงมองเขานิ่งๆ ก่อนจะยิ้มบางๆ ดีแล้วค่ะ ที่พี่รู้ เธอไม่พูดคำว่ารัก ไม่ถามว่าจะเลือกใคร เพราะเธอรู้คำตอบของตัวเองอยู่แล้ว เย็นวันนั้นน้ำขิงออกจากหมู่บ้านไปทำงานในเมือง ทิ้งบ้านสองหลังไว้เบื้องหลัง ต้นยืนมองไม่ลังไม่ขอให้รอ บางความรักไม่ได้จบเพราะไม่รัก แต่จบเพราะรู้คุณค่าของตัวเองช้าไป หลายเดือนต่อมา ต้นยังอยู่ที่เดิม แต่ไม่เหมือนเดิม เขาไม่ช่วยทุกคน ไม่ยอมทุกเรื่อง และไม่เรียกใครว่าความหวัง ส่วนน้ำขิงคิดถึงบ้าง แต่ไม่เจ็บเหมือนเดิม คนที่รักโดยไม่ถูกรู้ อาจไม่ได้คนที่รัก แต่ได้หัวใจตัวเองกลับมา และนั่นคือการชนะที่แท้จริงค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับพี่ข้างบ้านนิยายเรื่องนี้มิลินก็แต่งขึ้นเองนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง แล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ